ครับตอนนี้นะเพื่อนเราก็พามาดูรถเวฟเข้าไร่เข้าสวนแบบถูกๆนะเพื่อนๆก็อยู่ตรงข้ามปั๊ม อา พี ที ของอาอบตท่านางแนวนะทางที่จะไปแวงน้อยนะเพื่อนๆ ก็คันแรกไม่มีเล่มก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะนี่เข้าไร่เข้าสวน แล้วก็ส่วนอีกคันหนึ่งมีเล่มเล่มพร้อมโอนก็คือ หมื่นแปดพัน อ๋อมีแต่เล่มเอกสารโอนไม่มีก็คือ หมื่นแปดพัน อ่า หมื่นแปดพัน คันนี้ เป็นเวฟคาบูทั้งคู่เลย
อันนี้ก็หมื่นแปด
อันนี้เวฟ เอส ร้อยใช่ไหมที่เขาเล่นกันเนาะ
คันนี้ก็หมื่นแปดเหมือนกัน
คันไหนคันนี้กำลังปั้นอ่าเดี๋ยวค่อยถ่าย คันแรกก็คือได้แบบนี้เลยเป็นดิสเบรกเอ้ยไม่ใช่เป็นดัมเบรกนี่ สำหรับเข้าไร่เข้าสวน ก็ขับไปเรื่อยๆนะนี่ ทำใหม่มาหมดแล้วเรียบร้อยก็คือหุ้มเบาะนี่ใหม่มาละเรียบร้อย แล้วก็ล้อแม็กนี่ หมื่นหมื่นแปด หมื่นแปดไปทรงนี้เลยมีเล่มส่วนคันนี้เข้าไร่เข้าสวนไม่มีเล่มก็คือหมื่นเดียวราคาก็คือลดได้ ลดได้ประมาณจักบาท ก็ต้องมาคุยกันเองเนาะ นี่วินี่เป็นเวฟร้อย เวฟร้อยตาคู่ คาบูสเตอร์สเตอร์ไล่หมดละนี่ ส่วนคันนี้เวฟร้อยธรรมดาช่างกำลังปั้นอยู่เลย
เวฟร้อยสิบไอ
ร้อยสิบไอชุดสีเป็นไงอ่ะ
สีครบหมดครับ
ครบหมดมีอยู่ข้าง
ไปดูหน่อยไปดูหน่อย เดี๋ยวให้ลด volume เพลงก่อนนะอ๋อนี่นี่ ผมโดนลิขสิทธิ์ ปิดก่อนอ่าก็เป็นสีแดงกำลังประกอบนะ ปั้นให้ใหม่หมด ส่วนคันนี้วิบากใช้งานเองไม่ขาย นี่แบบนี้เลย ก็ยังใจรักอยู่นะ เออนี่วิบากใครสายเข้าป่านะ อันนี้ก็สวยนะวิบากเราเคยมาอยู่ครั้งหนึ่ง นี่สายวิบาก แล้วด้านนี้ขายไหมตา
อันนั้นของ
ลูกค้ากำลังปั้นเออกำลังซ่อม มี เค อาร์ ไหม ไม่มีเลยเนาะ ก็คือไปทรงนี้พวกนี้ขายไหมหรือลูกค้าหมดเลย
ไม่ขายของลูกค้า
ลูกค้าหมดเลยเนาะ ทูทีเดี๋ยวนี้หายากเนาะ ถ้าปั้นปั้นเสร็จแล้วคันนี้ก็ขายอยู่ที่หมื่นแปดเหมือนกันมีเล่มเนาะ อันนี้กำลังบิ้ว ก็คือเอาเบนซินล้างอย่างนี้เลยเหรอ
ครับโซล่าเนี่ย
เอาโซล่าโซล่าล้างอย่างนี้เลยนี่ประมาณนี้ ก็หาไม่ยากใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะอยู่ที่อบตท่านางแนวนะอยู่ตรงข้ามปั๊มพีทีร้านช่างโอ โอภาสประมาณนี้ ส่วน อ่าก็รับถ่ายน้ำมันเครื่อง ยางเยิงอะไรเงี้ยมีหมดเลยประมาณนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนยางได้ ทำได้หมดเนาะประมาณนี้โอเคคลิปนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ